สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสภาชาวบ้านสัญจรนะครับทาง Variety News Channel แห่งนี้เวลาดี 4 ทุ่ม 50 นาทีครับวันนี้ผมยังอยู่ที่โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วเราก็ยังอยู่กับผู้อำนวยการศูนย์ที่นี่นะครับก็คือผู้อำนวยการบุญช่วยช่วยระดมนั่นเองครับเมื่อวานนี้เราคุยกันถึงเรื่องความเป็นมาของที่นี่แล้วหวังว่าท่านผู้ชมคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแต่สำหรับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว เชิงนิเวศกันอีกครั้งหนึ่งครับไปศึกษาธรรมชาติไปดูป่าไม้หลังจากที่คืนความอุดมสมบูรณ์มาแล้วและที่สำคัญนะครับที่นี่ น้ำอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับและวันนี้เราจะพาท่านไปเที่ยวเชิงนิเวศกันอีกครั้งหนึ่งอีกสักครู่ไปพบกับท่านผอ.บุญช่วยนะครับซึ่งรอเราอยู่แล้วแล้วก็เราจะพาท่านไปชิมอาหารอร่อยๆในช่วงสภาชวนชิมครับส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นพักครู่เดียวครับเดี๋ยวเจอกัน ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสภาพารวยซึ่งเป็นช่วงแรกของรายการสภาชาวบ้านสัญจรของเรานะครับและวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่จังหวัดราชบุรีในโครงการศึกษา วิธีฟื้นฟูป่า และที่ดินเสื่อมโทรม อันเนื่องมาจากพระราชดำริเขาชะงุ้มจังหวัดราชบุรีนะครับผมก็ยังอยู่กับท่านผู้อำนวยการบุญช่วยอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ ท่านผู้อำนวยการพาไปเที่ยวชม เกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรอินทรีย์นะครับก็ได้มีความรู้มากมายและวันนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่องของโครงการที่นี่ต่อเพราะว่านอกจากที่คุยกันเรื่องดิน เรื่องการอนุรักษ์พืชเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรอินทรีย์แล้ว วันนี้เราจะคุยกันเรื่องน้ำ เรื่องน้ำนี่มีความสำคัญมากที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับสำหรับใน พื้นที่ของโครงการนะครับ
ครับ
ที่ผมเรียนว่าเดิมมันเป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งมาก สภาพพื้นที่ของโครงการคือฝนมันตกน้อย เมื่อสักประมาณ10 ปีที่แล้ว เรามีฝนตกทั้งปีแค่ประมาณ50 กว่าวันเอง ปีหนึ่ง365 วัน
ครับ
มีฝนตกแค่50 กว่าวัน
50 กว่าวัน
ไม่เหมือนทางใต้ที่บอกอย่างระนองเนี่ย ฝน8แดด
ฝน8แดด4 ครับ
4แต่ที่เขาจะงุมนะ ฝนไม่ถึง4แดดเกิน8
โอ้โห
มันแรงมาก
มันแรงมากครับ
มันแรงที่ตำนานบอกว่าชาวบ้านเล่าขานว่าแม้กระทั่ง อีแร้งยังบินมาตายที่โครงการ คือมันแห้งแล้งมากคือสภาพพื้นที่ตรงนี้มันเหมือนถ้าปล่อยไว้ก็คล้ายๆกับทะเลทราย
ทะเลทรายครับ
แต่หลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จแล้วก็มีรับสั่งในเรื่องของการฟื้นฟูป่า
ครับ
แล้วก็การฟื้นฟูดินฟื้นฟูน้ำเหล่านี้
ครับ
ก็ทำให้ที่นี่มันเกิดความสมบูรณ์ ภาพเก่าๆที่ชาวบ้านก็บอกที่เป็นที่แห้งแล้ง
อืม
อีแร้งเคยมาตายปัจจุบันไม่ปรากฏให้เห็นแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ครับ
นะครับจากสภาพเหล่านี้นะครับซึ่งน้ำซึ่งดินน้ำป่า มันเป็นเรื่องที่ต้องเกี่ยวโยงกัน
เอื้อกัน
เกื้อ
เกื้อกูลกันครับ
เกื้อกูลกันนะครับรวมทั้งในเรื่องของสัตว์ป่าด้วย
อืม
นะครับจากพื้นที่ที่ผมเรียนว่า ในเมื่อ10 ปี ที่ผ่านมามันแล้งมาก นะครับฝนตกมันแค่ประมาณสัก700กว่ามิลลิเมตรเอง
700กว่ามิลลิเมตร
700ประมาณ795มิลลิเมตรทั้งปี
ในเนื้อที่กว่า 3,000 ไร่เนี่ยนะ
กว่า 3,000 ไร่อย่างเงี้ยในพื้นที่โครงการ
โอ้โห
ก็ผมเรียนว่าทีนี้ที่ชาวบ้านบอกว่ามันเป็นพื้นที่อับฝน
ครับ
คือรอบๆอ่ะฝนมันตก แต่ข้างในโครงการน่ะ ไม่ตก
ฝนผ่าน
เจ้า ฝนป่านชาวบ้านเรียกว่าพื้นที่อับฝน นะนั่นคือในอดีต
อืม
แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ป่าเราเกิดความสมบูรณ์ระบบนิเวศเรากลับคืนมาเราช่วยกันดูแลป่า
ครับ ครับ
ธรรมชาติแล้วก็ป่าที่เราปลูกขึ้นมานะครับเกิดความชุ่มชื้นขึ้นมาปัจจุบัน
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นว่าฝนมีเพิ่มขึ้นประมาณ
มีฝนเพิ่มขึ้น
1,000 กว่ามิลลิเมตรต่อปี
โอ้โหก็ถือว่ายังไม่เยอะ
ยังไม่เยอะแต่ก็เป็นแนวโน้มว่า
ครับ จะดีขึ้น
เริ่มดีขึ้น
อืม
เพียงแต่ว่าเราช่วยกันดูแล
และแบบนี้ในรอบๆโครงการเนี่ยเรามีการขุดบ่อขุดสระขุด เพื่อจะรองรับน้ำไว้
ก็มีครับเขาเรียนอย่างนี้นะว่าในตัวโครงการเองนะครับ เรามีห่างใหญ่อยู่ห่าง
ครับ
อยู่บริเวณเจิงเขาเขียวอยู่ทางทิศเหนือของโครงการนะครับ
ครับ
สามารถ เก็บบรรจุน้ำได้ประมาณเก็บกักน้ำได้ประมาณ 150,000 ลูกบาศก์เมตร
ก็เยอะนะฮะ
แล้วก็ส่วนทางด้าน ล่างลงมาก็จะมีบ่อลูกรังเก่าที่เป็นบ่อเล็กบ่อน้อยแล้วก็ปรับสภาพ
อ๋อที่เป็นดินลูกรังซึ่งเขาขุดไปขายเมื่อก่อนนี้นะฮะ
ก็ขุดไปขาย แล้วก็เรามีการปรับสภาพบ่อลูกรังนะให้เป็น
ให้เป็นบ่อเก็บกักน้ำไว้
บ่อกักเก็บน้ำและมีการเชื่อมโยงจากอ่างใหญ่ลงสู่อ่างเล็กมีระบบเชื่อมด้วยท่อเนื่องจากว่าอ่างข้างบนอยู่สูงกว่าข้างล่างประมาณ18
อืม
เมตร ระบบการให้น้ำก็แบบกราวิตี้แบบการลักน้ำ
อืม อ๋อครับ
กับพืชไร่หรือว่าพืชผักอะไรต่างๆนั่นในพื้นที่โครงการขณะเดียวกันในพื้นที่หมู่บ้านรอบศูนย์เรามองว่า
ก็จากที่สูงลงมาที่ต่ำ
เราสร้างความชุ่มชื้นเฉพาะในศูนย์มันไม่ได้
ไม่พอ
ไม่พอเพราะในหมู่บ้านรอบศูนย์ก็เรามีการ
ครับ
ซึ่งตัวเขาชะงุ้มเองตัวศูนย์เขาชะงุ้มเองดูแลรับผิดชอบตัวโครงการคือหมู่บ้านรอบศูนย์ประมาณ 60,000 กว่าไร่ 12 หมู่บ้านของตำบลเขาชะงุ้มทั้งตำบลนั่นคือเป็นหลัก นะครับแล้วก็มีการ ไปสร้างนะครับสระเก็บน้ำนะครับไปสร้าง
ครับ
ฝายนะครับ เส้นลำห้วยหรือต่างๆนะครับที่อยู่ในตำบลเขาชะงุ้มนะครับ
อือฮึ
ลำคลองต่างๆเรามีการขุดลอกแล้วก็สร้างฝายเป็นระยะระยะเพื่อที่จะกักเก็บน้ำ
อ๋อครับ
อย่างน้อยพี่น้องเกษตรกร
ก็ได้มีน้ำใช้
ที่ ได้มีน้ำใช้โดยเฉพาะ พี่น้องทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นพืชไร่ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลพืชผักก็จะมีน้ำ
ครับครับ
ที่เราไป ในเรื่องของไปสร้างฝายไปขุดสาไว้พี่น้องได้ใช้ประโยชน์ขณะเดียวกันนะครับฝายหรือสาเหล่านี้นะครับเมื่อฝนตกลงมาก็จะทำหน้าที่ในการรองรับกักเก็บน้ำ
ครับ
แล้วเพื่อที่จะให้ในละแวกรอบๆโครงการเกิดความชุ่มชื้น
ครับ
แล้วก็พี่น้องเกษตรกรก็สามารถจะใช้ประโยชน์ในแหล่งน้ำได้
ครับแต่ฝายชะลอน้ำนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับสำคัญมากผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับว่ามีคนแก่อยู่คนหนึ่ง
ครับ
คนแก่ท่านนี้เป็นผู้หญิงนะฮะเป็นผู้หญิง เช้าขึ้นมาเนี่ยท่านก็จะ มีมีดไปด้ามหนึ่ง เป็นพระนะฮะไปด้ามหนึ่ง แล้วก็จะมีกิ่งไม้มีอะไรเนี่ยแล้วก็แบกเดินไปเป็น10 กิโลครับ โดยไปสร้างฝาย ก็ทำอยู่คนเดียวเป็น10 ปี อาจจะเป็นฝายเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย ฮะแต่พอทำไปทำไปเป็น10 ปีเนี่ยคือทำไปเยอะมากครับ และคนที่ได้ประโยชน์นี่ก็คือ ชาวบ้านที่อยู่โดยรอบ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูตัวอย่างเนี่ยว่าดูป้าคนนี้ซึ่งท่านออกไปทำฝายเพียงคนเดียว แต่ถ้าเกิดเกษตรกรเราเนี่ยร่วมมือกันจริงๆนะครับและทำฝายจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าบ้านเราคงอุดมสมบูรณ์และไม่ขาดน้ำแน่นอนนะครับเหมือนที่นี่นี่มีฝายตั้งแต่ในบริเวณ 60,000 กว่าไร่
ในบริเวณหมู่บ้านรอบศูนย์
ครับ
แต่ขณะเดียวกันต้องเรียนว่าในพื้นที่บริเวณติดกับโครงการบริเวณเป็นพื้นที่ภูเขา3,000 กว่าไร่ที่ผมเรียนเบื้องต้น
ครับผม
ตรงนั้นเราได้ทำฝายชะลอความชุ่มชื้นคือเช็คเดมไว้เป็นระยะ เห็นว่าป่าเราฟื้นเร็วเนื่องจากว่าพอเราสร้างฝายพับ
อืม
น้ำฝนที่ตกลงมาฝายก็จะช่วยชะลอการไหลบ่าของน้ำ
ครับ
นะครับพืชต้นไม้ที่อยู่ก็สามารถที่จะมีโอกาสได้ดูดซึมแล้วก็สัตว์ที่อยู่ ในละแวกนั้นก็มีโอกาสที่จะมีน้ำไว้กิน
อืมครับ
นะครับก็จะมองว่าฝายตรงนี้ก็จะช่วย สร้างความชุ่มชื้นให้กับป่า นะ
ครับ
ขณะเดียวกันฝายก็ทำหน้าที่ในการกักเก็บตะกอนไม่ให้ไหลลงสู่ที่ต่ำนี่คือตัวหลักของฝาย
ครับผม ครับ
ครับ
อันนี้เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นภาพของความแห้งแล้ง
แห้ง
ความเสื่อมโทรมของดิน
ครับของดิน
นะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำเลย นะฮะ วันนี้เนี่ยเราคงต้องรบกวนผอ.เราจะไปดูสิ่งที่ตรงกันข้าม
ครับ
ก็คือความชุ่มชื้น
ความชุ่มชื้นครับ
ดูน้ำ
ดูน้ำดูป่า
ดูความแตกต่าง
ความแตกต่าง
ว่าในอดีตกับปัจจุบันนี้แตกต่างแค่ไหนนะฮะแต่ไม่ครบ 100%
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าหากว่าให้ประเมิน 100% เนี่ยณ บัดนี้เนี่ย มีความสมบูรณ์เนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผมว่าอยู่ที่ประมาณสัก 70-80%
70-80% ในพื้นที่ 3,000 ไร่ของเรา
ใน ใช่ครับในพื้นที่คือในกรอบเขตของตัวโครงการเองประมาณ869ไร่
ครับ
แต่ก็มีพื้นที่เป็นพื้นที่ป่าที่เป็นของราชการอีก 3,000 กว่าไร่
แล้วส่วนเนื้อที่ที่เขาทูลเกล้าถวาย600 กว่าไร่เนี่ยฮะตอนนี้ฟื้นคืนมาหมดหรือยัง
สภาพพื้นที่ ฟื้นคืนขึ้นมาแทบจะไม่หลงเหลือร่องรอยดั้งเดิมเลย
ไม่เหลือร่องรอย
ถ้าเราไม่ดูในภาพจะมองว่าเห็นว่าอดีตมันเป็นอย่างนี้นะปัจจุบันมันเต็มไปด้วยพื้นที่การเกษตรบ้างมีการปลูกไม้ผลมีการปลูกพืชไร่
ครับ
นะมีการปลูกป่ามีการปลูกไม้โตเร็วแล้วส่วนหนึ่งก็มีไม้ป่าเกิดขึ้นอย่างนี้ ระยะเวลาที่เพียงแต่ว่าหลักสำคัญคือเราปล่อยเขา อย่างป่าเนี่ยป่าตัวหลักก็คือเราปล่อยทิ้งไว้คือปล่อยให้เขาเจริญเติบโตแล้วเรา
ก็อย่างที่บอกปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก
ปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก
ครับ
หลังจากป่าที่เราเกิดความสมบูรณ์ระบบนิเวศกลับคืนมา อันนี้สิ่งที่จะตามมานะหลักสำคัญก็คืออาหาร
ครับ
แหล่งอาหารให้กับชุมชน
ผมไม่เข้าใจเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยในเมื่อเขาทำฟาร์มปศุสัตว์เนี่ย
หรือว่า
สัตว์มันก็ต้องกินหญ้าใช่ไหมเลี้ยงวัวมันก็ต้องกินหญ้าเหมือนกันแต่ทำไมก็ไม่ทำควบคู่กันไป
คือเดิมเนื่องจากว่า
ในอดีตนะ
เขาอาจจะมองในเรื่องว่าทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว สมมติพื้นที่อาจจะเป็นพื้นที่นี้อาจจะเป็นพื้นที่สมบูรณ์เดิม
ครับ
แล้วก็มีการตัดต้นไม้มีการปรับพื้นที่เอามาทำ
ทำเป็นฟาร์ม
ทุ่งเป็นฟาร์มปลูก
ปศุสัตว์
ทำทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าเนื่องจากมันแห้งแล้งแล้วดินลูกรังปลูกหญ้าก็แทบจะไม่ขึ้น
ครับ
หลังจากนั้นจะเห็นว่า พอหลังจากที่ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ โดนปล่อยทิ้งไว้มีการขุดหน้าดินลูกรังไปใช้ประโยชน์พื้นที่ก็เสื่อมโทรมหนักอีก
ก็คือไม่มีการปรับปรุงบำรุงดินเลย
ไม่มีการปรับปรุงบำรุงดินมีการใช้อย่างเดียว
อืม
แล้วก็ใช้เนื่องจากว่าดินเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งมันเป็นพื้นที่ที่มีความลาดชันแล้วองค์ประกอบของดินที่นี่เป็นดินร่วนปนทราย
ครับ
ซึ่งมันให้ต่อการชะล้างนะเมื่อมีฝนตกเพราะไม่มีสิ่งปกคลุม แต่ปัจจุบันหลังจากว่าป่าเราสมบูรณ์มีป่าปกคลุมนะครับมีแนวหญ้าแฝกมีพืชต่างๆขึ้นปกคลุมเนี่ยช่วยชะลอการไหลบ่าช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดินแล้วก็ดินก็เกิดความสมบูรณ์ขึ้นมา
ครับ ท่านผอ.ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชเชิงเดี่ยว
ครับ
กับพืชผสมผสานนี่มันแตกต่างกันมากไหมฮะ
ผมว่าแตกต่างคือการปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างที่เราปลูกนะครับ ปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรปลูกพืชเชิงเดี่ยวหนึ่ง ปัญหาเรื่องโรคแมลง
อืม
สองเรื่องการใช้ประโยชน์ของพื้นที่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยไม่มีการเกื้อหนุน
ครับ
นะครับปลูกได้ผลผลิตมาถ้าราคาดีพี่น้องก็โชคดีไป
ครับ
ถ้าราคาตกต่ำพี่น้องก็ขาดทุน
ครับ
เกิดโรคระบาดพี่น้องก็ขาดทุน
ขาดทุน
แต่ถ้าปลูกผสมผสานมีการเกื้อกูลนะครับอย่างที่โครงการเราทำว่าพืชบางชนิด ศัตรูธรรมชาติอาจจะไม่ชอบ
ครับ
เขาก็ไม่มาทำลาย
ครับ
เนี่ยขณะเดียวกันนะครับ พืช ที่ผสมผสานเนี่ยถึงที่ราคาชนิดนี้ต่ำ แต่อีกราคาหนึ่งสูงมันจะได้เคลื่อนหนุน
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกันในการใช้ประโยชน์เพราะว่า พื้นที่ที่มีการใช้แบบผสมผสานเนี่ยมันจะเกิด การ พึ่งพิงกัน
พึ่งพิงกันครับ
มีเกิดการ พึ่งพิงเหมือนกับว่า พึ่งพาอาศัย
ครับ
นะซึ่งกันและกันขณะเดียวกันก็ไม่ช่วยในการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำด้วย
ครับ และนี่คือการปลูกพืชแบบผสมผสาน
ผสมผสาน
นะครับก็ดีกว่าเชิงเดี่ยว
ดีกว่าเชิงเดียว
นะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็ตรงกับที่พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่บอกว่ามี1ไร่ปลูก100อย่าง ดีกว่ามี100ไร่แต่ปลูก1อย่างใช่ไหมครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้เราจะ พลิกฟื้นความแห้งแล้ง เราจะไม่ดูดินเสื่อมโทรม เราจะไม่ได้เห็นภาพเก่าๆที่จะต้องใช้สว่านเจาะลงไปในลูกรังอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะเห็นแต่ความ เขียวชอุ่ม
เดี๋ยวจะงง
นะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งในช่วงสภาพาเที่ยว ผู้อำนวยการช่วยพาไปเที่ยวป่าหน่อยได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
ที่นี่มีป่าอยู่เยอะไหมฮะ
มีป่าอยู่
เอาที่อุดมสมบูรณ์จัดๆเลย
ประมาณ 3,000 กว่าไร่
3,000 กว่าไร่
ครับ
เดินวันนี้คงไม่หมด
ครับ
3,000 กว่าไร่
จากป่าที่สมบูรณ์ผมเรียนว่าวันนี้มันเกิดเส้นทางศึกษาดูงาน
ครับ
มีสถานีเรียนรู้ต่างๆมีในเรื่องของจุดชมวิวธรรมชาติมันกลับคืนมาวันนี้เดี๋ยวท่านโชคดีอาจจะเจอนกนานาชนิดเจอไก่ป่าเป็นฝูงเจอนกเป็ดน้ำธรรมชาติกลับคืนมา เพราะที่นี่เราสงวนไว้
จริงเหรอครับ
เดี๋ยวท่านจะได้เห็น นี่คือธรรมชาติมันคืนมาภาพเก่าๆในอดีตที่นกก็แทบจะไม่มีสัตว์ป่าก็แทบจะไม่มีแต่วันนี้มันปรากฏร่องรอย ให้เห็นแล้วก็มีจำนวนมากด้วย
โอ
หลังจากป่าที่เราเกิดความสมบูรณ์
้ ครับ
คือหลักสำคัญว่า ต้องเรียนว่าสัตว์ป่าเนี่ยถ้าเราไปล่าไปทำลายเขาก็ต้องหนี
ครับ
แต่ถ้าเรามีการดูแลเขานะครับมีป่าที่สมบูรณ์มีแหล่งมีห่วงโซ่อาหารและหลักสำคัญเราไม่ไปล่าไปทำลายเขาเขาก็อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็เหมือนกับเขาเป็นเพื่อนเรา
อืมครับ
นี่คือเห็นร่องรอยของความสมบูรณ์
ครับ
หลังจากที่เราปล่อยป่าทิ้งไว้
พูดแล้วก็อยากเห็นนะครับ เอาละครับพักกันครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าสภาพาเที่ยวผมกับผู้อำนวยการบุญช่วยนะครับ จะไปดูกันนะครับว่าที่บอกว่าป่ามีนกมีสัตว์ป่ามีความเขียวชอุ่มมีความสมบูรณ์จริงๆเนี่ยมันเป็นเช่นไรและแตกต่างจากอดีตกันอย่างไรพักครู่เดียวครับ